เรามาดูหมอให้นายกดีกว่า <coughs> นายกอายุเท่าไหร่ นายกอายุห้าสิบเก้าใช่ไหม อนุทินใช่ไหมอายุห้าสิบเก้าว่าจะอยู่รอดปลอดภัยไหมวันนี้นั่งดูหมอให้นะ เดี๋ยวนั่งดูหมอให้นายกนะคะ ว่าอนุทินจะไปรอดไม่รอด เข้าใจไหม อนุทินใช้ตัวนี้นะ เพราะเขาขาอ้วนเป็นแปะยิ้ม อืม ดูซิอนุทินจะอยู่ถึงครบไหม หรือว่าอนุทินจะออกกลางคันนะคะน่าเรามาดูกัน ว่าอนุทินจะอยู่ครบไหมรัฐมนตรีชุดนี้จะอยู่ครบหรือไม่ครบนะคะ มามามานั่งดูหมอให้นะห้าสิบเก้าใช่ไหมโอเค เนี่ยเป็นตัวแทนสอบให้นะ อืม <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ด ห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าดูซินายกรัฐมนตรีจะอยู่หรือไป ถ้านายกทำดีได้อยู่ต่อให้ลาภประกบหน้า ถ้านายกทำไม่ดีก็ขอให้ออกไปเลยก้าวประกบหน้านะคะ ถ้านายกทำดี ให้ลาภประกบหน้า ถ้านายกทำไม่ดีออกจากนายกไปเลย โอเคไหมอืม มา อนุทินแก้ปัญหาได้ไหมอืม แก้ปัญหาได้ไหมเนี่ย อนุทินเอ๋ยไม่ให้ค่าครูพระขันพระขันเขาจองเวรจองกรรมแกแน่เลย เขาอุตส่าห์ไปทำที่เขาพนมพระขันเขาไม่ยอมนะ เรื่องค่าครูพระขันไม่ยอมนะอนุทิน พระขันก็ไม่ยอมไปหาตังมาดิ เพราะว่าท่านใช้ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะอืม อนุทินจะอยู่หรือไปมาเรามาดูกันไหมพี่น้อง จะอยู่หรือไป มาสามใบนะคะท่านสามใบ ชุบ มีปัญหาเรื่องชายแดนนะคะ นี่ก้าวดำกับก้าวแดงแล้วก็ทางไกลมีปัญหานะคะท่าน นี่ผู้ชายคนนี้ จะแก้ปัญหาให้ ผู้ชายดำแดง ก็คงเออ คนนี้อาจจะเป็น แม่ทัพนะ แม่ทัพแม่ทัพภาคสอง แม่ทัพภาคสอง อนุทินดวง อนุทินดวงโชลิเบอาตริเมตรินะ ดูดูดูดวงนายกสิ นายกดวง ไม่มีคนอุปถัมภ์เลยอ่ะ นายกวันนี้นายกจะต้องด่าคนเนี้ย นายกไม่ไม่ไม่มีใครอุปถัมภ์เลยนะ ท่านน่ะดวงดวงแตกแล้วแหละ ดวงไม่ได้เรื่องแล้วนายก get out ออกไปได้แล้ว เพราะว่าท่านไม่มีประสิทธิภาพ ใต้กันแก้ปัญหาไม่ได้ อีสานเขมรมาทำไมเขมรถึงมาข่มเหงพวกเรา ยิ่งเป็นยิ่งมา ยิ่งเป็นยิ่งมา แสดงว่า มันรู้สินะ ว่าอนุทินเป็นนายกทำไมฉันถึงซ้ำเติม เพราะว่าแกไม่มีประสิทธิภาพจริงๆ ไม่มีบุญบารมีแล้วออกไปได้แล้ว ไม่มีบุญบารมี ถ้าขืนอยู่ต่อไปนะ เดี๋ยวชายแดนรบกันชิบหายไปวอดเลย ออกไปได้แล้วนะอนุทิน